ตากล้องเดินตามไม่ทันแล้วนะคะ <laughs> ตากล้องเดินตามไม่ทันแล้วตอนนี้ รอด้วยรอด้วย พี่เป้วิ่งตามเนาะ
โอ้ยางเล่นดีว่ะ
วิ่งไม่ทัน วิ่งไม่ทันงามโชคเนาะ
เป็นไงแม่น้ำใหญ่
เป็นไง
ตื่นเต้นเหรอตื่นเต้นตื่นเต้น
เฮ้ มีเสียงด้วย เสียงทักทายแม่ๆหน่อยลูก มาแล้วนะคะตอนนี้
กินหญ้าด้วยนะเนี่ย ลูกกินหญ้าตามพ่อเขาเนาะ ไปเล่มหญ้าก่อนนะครับ อู้อู้แม่จ่าจ่าวันละ เอ้ยไอ้เจ้าจ่าวันละใช่ไหมจ่าวันละหรอวะ เลยเปิดเพลงเลย โอ้ยเป็นไหม สี่โมงตัวได้หนองเป็น ถ้าคือแปลว่า นั่งนะว่าก็ลูกเล่นดูไหมหนัง เออ เขายังเขายังติดโคลนติดดินอยู่เลยนะฮะ เดี๋ยวจะจะไปอาบน้ำกันนะครับ ดูดูนี่นี่นี่ไหมเห็นไหม พ่อพ่อก็พากินนะครับ
เล็มยาเนาะ
อืมพ่อพากินหญ้าข้างรั้ว <laughs> วันแรกนะครับนาทีระทึก พ่อพาเดินนะฮะ พ่อพาเล็มหญ้าก่อนนะครับเราจะไป ที่น้ำมูลนะครับไปอาบน้ำ ทีมงานครับทีมงาน
ครับผมชื่อเวียครับ
สวัสดีครับผมชื่อเซียครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อปูเป้
อืม
ทำไมนี่เสื้อเหลืองนี่เสื้อสีส้มวะ เรื่องเนาะ พูดมอไซค์ลง
หุยบวยแล้วไหม เนาะ
มองไทยก็เชียงเทียงทางมองมองกระต๊อบเลยเด้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แวะ แวะกินทวันนะ งามโชค มาแล้วเดินตามพี่เป้มาแล้ว
เขาเรียกเขาเรียกสมุนไพรครับ
สมุนไพร โอ้ย ยางไว้หลายพอลูกคู่นี้ ตากล้องเดินตามไม่ทันแล้วนะคะ ตากล้องเดินตามไม่ทันแล้วตอนนี้ รอด้วยรอด้วย พี่เป้วิ่งตามเนาะ
โอ้ยางเล่นดีว่ะ
วิ่งไม่ทัน วิ่งไม่ทันงามโชคเนาะ โอ้เดินเร็วแท้รอน้อย
วันแรกนี่ดิ วันแรกก็ทำทำมือสนิทกันเนาะ <laughs> พ่อลูกเลยวันแรกทำไมของได้สนิทกันวะ มุนเลย มาเป๊ะ
ปากกาเลย ตรงนี้ เดินมาพี่เดียวเจอเนี่ยกูกำหมัดใส่วิ่ง
ไปแล้วไปแล้ว เด็กน้อยของเราวันนี้ พ่อจะพาไปอาบน้ำมูลนะคะ รอดูกันว่าเด็กน้อยไปเจอน้ำมูลจะเป็นยังไง เด็กในเมืองมาเที่ยวบ้านนอกเป็นยังไง <laughs> อาบน้ำมูลเป็นยังไงเนาะ แล้วน้ำเต็มด้วยนะ น้ำเต็มตลิ่งด้วย ตามกันไปดูนะคะว่า น้องงามโชคมาเจอน้ำมูลจะเป็นยังไงเนาะ จะตื่นเต้นตกใจน่ากลัวขนาดไหน ตามไปดูนะคะ โอ้มีเสียงอะไรด้วย
รถ เจ เจ ซี บี
โอ้เขาอันนี้ข้าว
เฮ้ในมองในนี่ด้วย เนี่ยสิบึงเก่า เนี่ยในคันนี้ เนี่ยสิบึงเก่าอ่ะเนี่ยเลย ฮะ สิบึงเก่าหรอเนี่ยปลาเด้ง ข้าวด้วย
มีข้าวด้วย ดูน้ำก่อนนะคะเต็มตลิ่งเลย
ตาก็ต้องมาช่วยกับผม
ตาไม่ได้มาตาอยู่
ตาไปช่วยจับข้าว
น้ำเต็มตลิ่ง
นะใส่
กำลังกินข้าวเขา
ระวังน้องกินข้าวเขานะ
ล็อก ชิมเฉย
ชิมเฉยๆแบบ
โลกโลกผู้ชายปากร้าย
<laughs> อ้าว อ่า ระวังตกทางเด้อ มาทางนี้เล่นมาทางนี้ เห็นทูนเอาเด้อมองกี่ กินผักตบชวาบ่ <laughs> เป็นไงงาม ฮะ
ยังไงแม่น้ำใหญ่
เป็นไง
ตื่นเต้นเหรอตื่นเต้นตื่นเต้น
เฮ้ มีเสียงด้วย เสียงทักทายแม่ๆหน่อยลูก
ใจเพิ่นเนาะ
นอนเลยพี่พี่เสียบอกว่านอนเลย มีการล้างด้วยนะ อ่า ล้างทำความสะอาดก่อนที่จะกิน
น้ำอาบน้ำให้พักนอนครับ
ดูระวังนะลูกมาทางนี้เป้มาทางนี้ลูก พ่ออาบน้ำให้ลูกน้อย
โอ้ลูกมาอยู่ตรงนี้เนาะ
โอ้ลูกนี่บ่เบิ่งพอเลยว่ะ
กินน้ำกินน้ำ
พอพอ พอ
พ่อลูกอ่อนนะครับ
พ่อพาลูกอาบน้ำ ไหนดิ ถูกใจเขาแล้วเนาะ เออช้างน้อยเอเอแล้ว อาบน้ำแล้ว ไหนว่าเห็นแตะตูดคนว่ะ โอ้ดินเต็มเลย โคลนเต็มหน้าเลย
โอ้ย น่าเกลียด เป็นหน้าหมา
น้ำเยอะเนาะ เป้เป้อย่าไปลูกอย่าไป น้ำเยอะด้วย
ทำไมเรียกมันนี้
อืม อืม
ลูกลูกได้ เอฟซีบอก ฮะเอฟซีบอก
เอฟ ซี น้องๆ เอฟ ซี นะคะ น้องๆมาให้กำลังใจ มาให้กำลังใจงามโชคนะคะ พ่อถูขี้ใครให้ลูกนะคะตอนนี้ พ่อโอเล่ถูขี้ใครให้งามโชคแล้ว เอาละนอนแล้ว เออ เออ
เสียวนะเสียวนะ
ทักทายพี่เวียกับพี่เชียนะคะ รั้วหลวงตาหักเด้อละรั้วหลวงตาหักเด้อ ไป
ไม่ยอมกลับเนาะ ดูไม่ยอมกลับดูดู
ถือตะโค เดี๋ยวจะให้พี่เสียกับพี่เบียร์ไป ถูขี้ใครให้น้องนะคะ
อยู่ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้
ลูกแม่โม่เดือดเลยนะไอ้ยอมเลยแกเดือดเพชรดูดูเลยออฟล่างเลยนะ
นี่ไหนเขาเล่นตรงที่ช้างเลยเหรอ
มาทางนี้มาทางนี้
นู่นแล้วเขากำลังมีความสุข แล้วเขากำลังมีความสุขเอ้า เอาล่างเอาล่าง
ได้เลย ช้างเอาทีมมันนอน
ไม่ยอมคืนนี่ได้เลย
ดูดินตรงแก้มนะนายดินตรงแก้มน้องนะ ดูอะ โอ้เรือเขาเดิน <laughs>
เดี๋ยวนะ
มาแล้วนะคะตรงนี้ ขึ้นแล้ว
คุณพ่อ คุณพ่อไม่ได้อาบนะครับ ลูกคุณลูกไม่ได้อาบ ก็เลยให้ แต่น้องอาบอาบเอาอาบเพื่อพ่อ น้ำมันไม่ลึก
ดูหน้าตาเขา
เออสดชื่นเนาะสดชื่น
ชื่อโนเขาได้มาอาบน้ำมูลโน พ่อลูกอ่อน พาลูกชายมาอาบน้ำนะคะ
เดี๋ยวเรียกไปอาบ
ปกติแม่อาบน้ำให้ลูกนะนี่พ่ออาบน้ำให้ลูกเนาะ
เดี๋ยวโอเล่ไปอาบที่ที่บ้านได้อาบสายยาง
เอาไงฮะเสื้อเหลืองๆนี้
อ่ะจบคลิปยัง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของพวกเราค่ะ
ดูเต้ดูเต้เกินไปนะ ครับนี่อย่างนี้ทางนี้ด้วย กดไลค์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 กดแชร์กดแชร์กดแชร์แชร์